สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวของสั่งจาก Lazada ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี โซล่าเซลล์นะครับ ท่านพ่ออยากได้ครับ ก็เลยสั่งให้ แต่มาเร็วมากครับ สอง สองวันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกล่องกันครับ ผมว่าจะเป็นสภาพยังไง ถ่ายเอาไว้นะครับ ไม่ได้การรีวิวให้ใครหรอก ถ่ายเอาไว้เผื่อมันจะต้องได้เคลมเนาะ เดี๋ยวจะมาดูกันข้างใน ไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นรูปตอนสั่งให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนสั่งให้ดู แกะกันเลย ชืดเฮ้ยก็ต้องเก็บใบนี้ไปไว้วะ ไม่ต้องหรอกมั้ง ถือก็ลำบากครับพี่น้อง มือเดียวครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เปิดอยู่ที่ทำงานกันเลยนะฮะ เอาไปให้ตาชอบนะครับ ตาชอบจะเอาไปติดข้อควย คุณพ่อได้แล้วก็กรุณาโอนตังให้ลูกด้วยนะฮะ <laughs> นี่ของข้างในก็จะมีแบบนี้ นี่หนึ่งกล่อง เอ่อ เค เอส แอล Solar Light นะ นี่ก็เป็นเหมือนจะเป็นดวงไฟ อุ้ยใหญ่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ใช่ไหม ดูตรงไหนวะ เออ มันดูตรงไหนวะ อันนี้สีสปอตไลท์นะครับ ไม่ใช่สี ไม่ใช่สี warm มีกัน กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวดูกันเนาะ เดี๋ยวดูข้างใน และอีกหนึ่งกล่องก็คือแผงโซล่าเซลล์ใหญ่มากอยู่นะ เออ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ นะ อืมอืม ก็โอเค แล้วคู่มือมันอยู่ตรงไหนวะ ดูคู่มือนะ ในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง อันนี้คือกล่อง กล่อง กล่องหลอดไฟนะฮะ นี่คือกล่องหลอดไฟ อู้ อ๋อ นี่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  ข้างในมีอะไรอีก อ๋อ มีถ่าน ถ่าน แล้วก็ตัวยึดนะครับ ถ่าน แล้วก็ตัวยึด น่าจะเป็นถ่านรีโมทนะครับ ถ่านรีโมทนะ อันนี้เป็นตัวไฟ สายนะครับ ใครผู้รู้วิธีต่อมาบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปสอนตาชอบใหม่นะฮะ อ๋อ ไม่ใช่สองไม่ใช่ร้อยวัตต์ อันนี้มันสองร้อยวัตต์เด้นี่สองร้อยวัตต์เฮ้ยถูกอยู่นะ อืม เมนวล เป็นแต่ภาษาปากีสนะครับ เอาไว้ดูรูปอย่างเดียว ปึ้ง โอ้สองร้อยวัตต์ เอ๊ะทำไมเราคลิกไปที่ร้อยยี่สิบห้าวัตต์นี่หว่า เราคลิกไปที่ร้อยยี่สิบห้าวัตต์ โอ้ใหญ่อยู่นะ อืมสองร้อยวัตต์ โอเค โอเค โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ร้อยวัตต์ แล้วก็จะมี รีโมทคอนโทรลนะครับ เอออะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อืม มันจะต้องต่อยังไงวะ มีสาย มันไม่เห็นมีสายมาให้เลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูแผงโซลาร์เซลล์ เก็บก่อน มันจะแตกไหม แผงโซลาร์เซลล์มีสายให้ไหมอ่ะ อย่าบอกนะว่ากูต้องซื้อสายอีกอ่ะ ใครเคยใช้รุ่นนี้มั่ง เออเออ อ๋อ นี่สายมันอยู่นี่ โอ้ โง่เอ้ย อ๋อ มันมีตัวยึดมาให้เลย เออ ดีดีดี ดีอยู่ดีอยู่ นี่โซลาร์เซลล์สาย สายยาวอยู่ ข้างในไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย แค่นี้ แค่นี้จริงๆครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ มีแผงโซล่าเซลล์ใหญ่อยู่ สองร้อย วัตต์ แล้วก็ไฟนะครับ สองร้อย วัตต์ โอ้ย ผมที่แรกผมนึกว่าผมได้ ผมสั่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จริงๆแล้วได้ สองร้อย วัตต์เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวให้พ่อให้ตาชอบเป็นคนติดตั้ง นะครับผม ขอบคุณครับ